นักประดิษฐ์นักผลิตคิดค้นให้ทุกคนได้รับความสบายจากของเครื่องมือเครื่องใช้ จากของเครื่องมือเครื่องใช้พัฒนามากมายสะดวกเจริญเรามารู้จักคนช่างคิด เป็นนักวิทยาน่าสรรเสริญมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกินมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกินอยากจะเชิญจำให้ขึ้นใจ
ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการเปิด
เจมส์วัตเครื่องจักรไอน้ำกาลิเลโอทำกล้องส่องทางไกล
โครงการในครั้งนี้ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานกศน ตลอดจนพัฒนาระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาและระบบการฝึกอบรมที่ในการพัฒนาผู้เรียน
สอง พี่น้องตระกูลไร ทำของใหญ่ประดิษฐ์เครื่องบิน ตันเดิน เป็นสายล่อฟ้า
ให้ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง
เก่งนักหนาเบนจามินแฟรงคลินลุยปาสเตอร์ผลิตวัคซีนป้องกันสิ้นพิษสุนัขบ้า
ทำให้ผู้เรียนได้
โทมัสอัลวาเอดิสันสร้างความสว่างพลันจากหลอดไฟฟ้าอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลมาสร้างโทรศัพท์มาให้ติดต่อถึงกัน ยังมีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผลิตระเบิดไว้ปรมาณูนั้น
พัดลงคลองทั้งหมดเลยเขาไม่ให้ลงสระตัวเอง เพราะมันเป็นน้ำที่ดำนะครับ ก็จะพัดลงคลอง
ไอแซคนิวตันตั้งกฎรู้พลันให้ได้รู้กันแรงดึงดูดของโลก
ไอ้ลงคลองเหมือนกับคลองชลประทานใหญ่ๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพนิพาดนตรีนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นค่ะ และท่านนี้นะคะ คุณครูแบทค่ะ จากคุณครูกศนนากลางนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้มาที่ฐานการเรียนรู้เรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะง่ายๆ ก็คือมีการทดสอบเชื้อไวรัสโควิดค่ะ ที่ห้องตรวจสอบเชื้อเลยนะคะ หลังจากตรวจสอบเชื้อเสร็จ ใครที่มีเชื้อโรคหรือว่าเชื้อโควิดนะคะ ก็สามารถที่จะทำความสะอาดหรือว่าฆ่าเชื้อได้โดยการล้างมือให้สะอาดตรงนี้เลยค่ะอ่าล้างมือให้ถูกวิธี เจ็ด ขั้นตอนนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะล้างมือก็อาจจะมีการพกเจลแอลกอฮอล์ได้ค่ะ โดยการนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับฐานการเรียนรู้โควิดสิบเก้าค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำกาลิเลโอทำกล้องส่องทางไกล สองคนพี่น้องตระกูลไร ทำของใหญ่ประดิษฐ์เครื่องบิน ตั้งตระหง่านเป็นสายล่อฟ้าเก่งนักหนาเป็น
จริงนะครับเพราะว่าแต่ว่าวันนี้นะครับ มีปัญหานิดนึงนะครับ ตอนนี้ รถรถจักรยานพลังงานตัวนี้นะครับ ใช้นะครับแผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพื่อในการขี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไฟฟ้าหรือว่าพลังงานแผงโซลาร์เซลล์มีความจำเป็นนะครับ ในการที่จะ นำนะครับ พลังงานออกมาใช้โดยการขับเคลื่อนโดยรถหรือว่ามอเตอร์
สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันนางสาวพนิตาตาไข่นะคะ ซึ่งดิฉันก็อยู่ประจำฐานการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับซุ้มการทดลองทางวิทยาศาสตร์ก็มีกิจกรรมด้วยกันอยู่ สาม อย่างนะคะ ที่พี่ๆหรือน้องๆเห็นอยู่ข้างบนโต๊ะก็จะเป็นการทำตุ๊กตาการบูนส่วนด้านนั้นก็จะเป็นการทดลองนะคะ ก็จะมีลาวาพ่นพ่นไฟแล้วก็ลูกโป่งมหัศจรรย์ค่ะสำหรับฐานในที่อยู่ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นฐานเกี่ยวกับการทำตุ๊กตาการบูนอุปกรณ์ที่ใช้ทำก็จะมีการบูนที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของเราก็จะมีใยสังเคราะห์แล้วก็อุปกรณ์การตกแต่ง ส่วนฝั่งด้านโน้นก็จะมีสารละลายชนิดต่างๆนะคะ ค่ะ
นักประดิษฐ์นักผลิตคิดค้นให้ทุกคนได้รับความสบาย จากของเครื่องมือเครื่องใช้ จากของเครื่องมือเครื่องใช้พัฒนามากมายสะดวกเจริญ เรามารู้จักคนช่างคิด เป็นนักวิทยาน่าสรรเสริญ มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน อยากจะเชิญจำให้ขึ้นใจ เจมส์วัดเครื่องจักรไอน้ำ กาลิเลโอทำกล้องส่องทางไกล
ใช่แล้วนะครับ
สองคนพี่น้อง
โอเค เปลี่ยน
ทำของใหญ่
เอาละครับ เปลี่ยน เปลี่ยน
เป็น
อันนี้เพิ่งลงจากดอยมานะครับพี่ปุ๊กปิ๊ก โอเคครับไปเก็บชาเขียว อ๋อ เอาอีกคนครับผม
วัคซีน
เหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวเออตอนไหนบอกว่าเออ
อันวา
เอาปรบมือด้วยครั
ความสว่างพลันจากหลอดไฟฟ้า
เอา
อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะสร้างโทรศัพท์มาให้ติดต่อถึงกัน ยังมีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผลิตระเบิดไว้ปรมาณูนั้น ไอแซคนิวตันตั้งกฎรู้พลันให้ได้รู้กันแรงดึงดูดของโลก